และนี่คือ 10 สโมสรที่ดีที่สุดสไตล์โรงเตี๊ยมสตั๊ดนะครับ FC Bayern Munich ไม่ได้เด่นขนาดนั้น ยูเว่อะ10ไป 10ไป บาร์เซโลนา ไป แมนยู แมนยูมันไม่ได้ดีกว่าบาเยิร์นไปสักเท่าไหร่หรอกนะ อ่ะ สู้บาร์เซโลนาไม่ได้หรอก โอ้โห ไปนี่เลย ให้โคพาเมอร์คนเดียวอะทีมเนี้ย ไอ้ชา แมนซี อ่ะ มา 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 นี่ นี่ แชมป์ UCL นี่ โอ้ perfect perfect มาก